รอบที่แล้วมาได้สองบาทนะ เออ ที่นู่นที่นี่ ที่ทำที่นู่น ครั้งแรก
โอ้
จับไหม
อืม
จับอยู่
เขาบอกว่าที่มาด้วยกันเนี่ยอายคนนี้ว่ะ
โอ้ สุดยอดเลย พี่เอาอะไรมาเนี่ยพจน์
ไม่รู้
ดูแล้วนะ
โอ้
ครับ
เมื่อกี้ผมบอกเขาอะไรนะสิบเก้าใช่ไหม
ยี่สิบโอ้ยี่สิบเอ็ด
โอ้
ยี่สิบเอ็ดกำครึ่งแล้วพจน์ไปเอาตรงไหนมาเนี่ย
ไม่รู้
ในเก๊ะ
ทำอยู่ด้วยกัน
โอ้เอาเอาโอเค
สวัสดีครับผมวันนี้ไม่ได้ไปรีวิวร้านเครื่องเสียงนะครับพอดีเป็นวันหยุดก็มาที่นี่นะครับเป็นที่ เขารับสกัดทองนะครับ ก็ช่างวันนะครับผมคนนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมเขารับสกัดทองเป็นสกัดแบบเคมีนะครับก็มากับเพื่อนๆนะครับหลายคนนะครับวันนี้ นัดกันมานะครับผมก็เป็นช่างทองนะครับผม ต้องบอกเพื่อนๆว่าผมทำอาชีพจิวเวลรี่นะครับเกี่ยวกับทำทองนะครับก็จะมีเอ่อ ขยะนะครับอันนี้เป็น ต้องบอกว่าเป็นขยะจากการทำทองนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะไปเอาขยะจากที่ไหนมาทำก็ได้นะครับ คือพูดง่ายๆเรามีเศษขยะนะครับน้ำล้างมือหรือว่า เศษฝุ่นทองที่เราติดตามหน้าโต๊ะนะครับเราเก็บสะสมไว้นะครับอันนี้ผมก็เก็บมานานมากนะครับเกือบครึ่งปีได้มั้งครับน่าจะอย่างนั้นนะครับ คือเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมก็จะเป็นขยะอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะสกัดเองไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมันเยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้ กระบวนการในการสกัดค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับวันนี้ผมมาทำเป็น สกัดแบบเคมีนะครับเนี่ยผมจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีพวก เศษผ้านะครับแล้วก็พวกกระดาษเศษ พูดง่ายๆขยะต่างๆนะครับที่เราคิดว่าเราจะทิ้งนะครับเราก็ไม่ทิ้งที่มันอยู่ตามหน้าโต๊ะนะครับ คือจริงๆแล้วรู้ว่ามันมีทองนะแต่เราทำไม่ได้นะครับเราสกัดไม่ได้นะครับเราก็จะมาทำที่นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นบริเวณที่ <coughs> เขาสกัดนะครับก็จะเป็นที่โล่งแบบนี้นะครับ ก็อยู่ชานเมืองนะครับเดี๋ยวผมเช็คอินที่อยู่ไว้ให้นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับผม
อันนี้ตัวดูด
เอ่อเนี่ยก็จะมีพวก เศษผ้านะครับเศษฝุ่นต่างๆนะครับ ตัวดูดอะไรพวกนี้นะครับที่เกี่ยวกับการทำทองนะครับเศษ น้ำล้างมือนะครับตัวนี้ก็ เอากระดาษทิชชู่ซับไว้นะครับ
กระดาษทรายจังซี่เนาะ
คือบางบางท่านถามว่ามันมันมีไหมมันมีครับ แต่ว่า
อืม
มันมีจำนวนน้อยนะครับ แต่ว่าเราต้องสะสมไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้นะครับ คือใช้เวลาเก็บเป็น
ฮอดไฟแช็กพุ่นเด้
เอาไฟแช็กเข้าเวลาจับงานนี่มีเบิดเด้
ปีก็มีนะครับบางทีนะครับแต่มันก็ถือว่า
แม่นบ่
มีเบิดเด้
เราเราเก็บไว้มันก็คุ้มนะครับ
เจาะเวลาเจาะงานมันก็ใส่ลงไปใน
เป็นกระดาษทรายอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ไฟแช็ก
คือจากการขัดงานนะครับ
เวลาเราเอาติดหน้าแหวนหน้าหยังบ่
ผม อ่านี่นะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้ครับ <coughs> น้ำในถังดำๆเดิมๆเอาหมดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ก็จะเอาสิ่งที่เราเก็บเอามาเนี่ยครับ เอามาเผานะครับ เอาลงเตาเผานะครับ ครับผม <coughs> อันนี้ก็คือเผานะครับ เผาทุกอย่างให้ไหม้นะครับ ผม ก็จะมีควันพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าอันตรายนะครับ ผมผมว่าก็อันตรายนะครับ แต่ว่าขั้นตอนการทำทุกที่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเอ่อก็จะมี เอฟ ซี บางคนคอมเมนต์บอกว่าเป็นมลพิษ ก็ถือว่าเป็นมลพิษนะครับ ผมก็ว่าอย่างนั้น แต่ว่าการทำทองหรือว่าการทำเอ่อ วิธีเคมีทางทองนะครับ ก็ต้องมีแบบนี้อยู่แล้วครับ อันนี้นะครับ แต่มันจะต้องทำในที่โล่งนะครับ แล้วก็ห่างไกลเอ่อผู้คนนะครับ ผม ประมาณหนึ่งนะครับ คือพูดง่ายๆทำในชุมชนไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ หลังจากเผาทุกอย่างให้เป็นจุนนะครับ ก็จะเป็นฝุ่นแบบนี้นะครับ คือเขาก็จะเก็บพวกเศษเหล็กเศษตะปูเศษเอ่อฝากระทิงแดง ใบเลื่อยนะครับ คือทุกอย่างที่มันมันเป็นชิ้นใหญ่ๆที่มันไม่ไหม้นะครับ ที่มันไม่ไหม้นะครับเขาก็จะเอาออกมาตรงนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะเอาไปหลอมอีกทีนึงนะก็มีทองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอามาต้มนะครับ โดยการผ่านทรายอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้รู้สึกจะเป็นน้ำกรดนะครับ เอ่อน้ำกรดอย่างแรงเลยนะครับ ผมก็อันตรายครับ ผมดูดูควันก็รู้นะครับ ก็เป็นการสกัดทางเคมีนะครับ ผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้ขั้นตอนมากมายนะครับ อันนี้คือ หลังจากเราต้มน้ำกรดเสร็จนะครับ ก็จะเอามาทำการเอ่อเหมือนใช้ไดนะครับไดไดเป่าลมนะครับ อัดดูดตรงนี้ลงไปข้างล่างอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้น้ำประมาณสีออกเหลืองๆอย่างนี้นะครับ คือด้านบนนี้จะเป็นกากที่เราเผาเสร็จแล้วนะ นะครับ ก็จะได้
ไทยเบิ่ง
<coughs> ก็จะได้มาแบบนี้นะครับอันอันอันนี้คือกากที่เราเผาแล้วนะครับ
เอาไปลง YouTube โอ้ลง YouTube เคยเคยเคยไปลงแล้ว
หลังจากเอาไปต้มน้ำกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอามาเอ่อทำการ
ไอ อาชีพช่างเผาเนี่ยว่าแต่เจ้านายเขาบ่ให้เอาเขาบ่ให้เอางานลงไหม
ผ่านกระบวนการนี้นะครับเหมือนการกรองนะครับผม ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายนะครับเขาก็จะใช้แรงดันของ ของไดไดโวนะครับ ดันนะครับ อันนี้ก็คือต้มน้ำกรดมาแล้วนะครับ ก็จะควันระอุอย่างนี้เลยนะครับ คนทำก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ คือกลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ กลิ่นฟุ้งมากนะครับ อันนี้ก็เป็นฝุ่นที่ผมเผาไปแล้วนะครับ ก็จะผ่านการต้มน้ำกรดนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาอัดลงในท่อนี้นะครับโดยการใช้ ไดโว่นะครับดัน น่าจะต้องเป็นลมดันลงไปนะครับด้านล่างนะครับ เนี่ยครับ ควันละอุนี้เลยนะครับ เทลงไปครับผมแล้วก็จะใช้ใช้แรงดันลมนะครับดันดันให้น้ำ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นฝุ่นทองนะครับ หลังจากเราต้มน้ำกรดเสร็จแล้วทองมันก็น่าจะเป็นละลายเป็นฝุ่นนะครับคืออันนี้สกัดออกมาแล้วเป็นทองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือแบบ เอ่อ ก็พูดง่ายๆเป็นเกรดทองร้อยนะครับ อันนี้หลังจากอัดเสร็จแล้วก็เทใส่ถังไว้นะครับ คือกรองประมาณ สามสี่ น้ำนะครับผมผมเห็นสังเกตเขาเห็นเขาทำนะครับอันนี้ เขาก็ค่อนข้างทำละเอียดมากเลยนะครับ
ตัวนี้ใช้ใช้แรงดันใช้แรงดันลมใช่ไหม
เนี่ยครับโดยผ่านผ่านท่อตัวนี้นะอันนี้เป็นท่อลมนะครับ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงเอ่อเหมือนเป็นถ้วยในการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับก็ เอ่อเป็นวิธีทางวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้คนทำนะครับช่างวัน
รู้เลยใช่ไหม เพราะว่าเขาเห็นข้างหลังบ่อยเปล่า
เนี่ยครับ เขาก็จะทำกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเอ่อ เรียกว่าเป็นธุรกิจครัวเรือนนะครับ คือลูกชายก็มาช่วยคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากกรองมาแล้วนะครับก็ใส่อันนี้ผมถามเขาว่ามันคืออะไรนะครับเขาบอกว่ามันเป็น
ตัวตัวนี้คืออะไร ยูเรีย อ๋อ ปุ๋ย
เอ่อยูเรียนะครับเป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยยูเรีย
มันเหมือนปุ๋ยอะนะ ต้องทำ
เป็นยูเรียเขาบอกว่าเป็นยูเรียนะผมก็ว่าน่าจะเป็นปุ๋ยนะ เหมือนที่ใส่ต้นลำไยหรือเปล่านะครับใส่เข้าไปเพื่อให้มันปรับ
ระวังด้านหลังนะ
การเป็นกรดเป็นด่างนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับอันนี้
อันนี้คือกวนให้มันนอนก้น
แกว่งก่อนนะครับ ต้องใส่สารตัวนี้เข้าไปนะครับ
ไม่ควรให้มันนอนก้นคือมันต้องฆ่าออกก่อน
หลังจากที่เรา หลังจากที่เรากลั่นเสร็จแล้วนะครับก็จะได้น้ำสีเหลืองแบบนี้นะครับ
ทำให้มันเป็นกลางก่อน ตอนนี้กรดมันแก่อยู่ไงกรดกับด่างมันต้องอยู่กลางๆกัน
แล้วก็มาใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับก็คือ
มันถึงจะตกตองได้ดี
ยูเรียนะครับใส่เข้าไปเยอะพอสมควรนะ มันก็จะไปทำปฏิกิริยากับ น้ำกรดที่เรากรองออกมาแล้วนะครับตอนนี้ สังเกตว่าที่ใช้คนก็เป็นแท่งแก้วนะครับ
ยังครับยัง
คือเป็นไม้เป็นอะไรคงไม่ได้นะครับ
มันไม่ได้เสร็จง่ายขนาดนั้นนะ
เนี่ยครับเขาก็จะคนกวนกวนไปเรื่อยๆจนกว่า
หลายขั้นตอน
เอ่อให้มันนอนก้นนะครับผม <coughs> อันนี้ฝ่ายฝ่ายฝ่ายเอ่อดูดอัด กรองก็จะทำ ทำทำกันไปคนละแผนกนะครับอันนี้คือ เอ่ออันนี้ช่างวันก็ใช้ ยูเรียใส่เข้าไปนะครับ เอ่อเพื่อให้มัน จับตัวกันนะครับอันนี้คือ ใส่เข้าไปในน้ำนี้ครับจริงๆแล้วมองเหมือนไม่มีนะ เหมือนเป็นน้ำใสๆธรรมดานะครับแต่ว่ามันมีทองอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการทำปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ อันนี้คือเพิ่งต้มมาใหม่นะครับควันละอุอย่างนี้นะครับน้ำกรดนะครับเนี่ย ควันนี้ดมนี้แสบจมูกเลยนะครับ แกว่งก็ปล่อยไว้สักพักนะครับอันนี้คือแกว่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ปล่อยไว้ประมาณสิบนาทีมันก็จะตกตะกอนมาเป็น ฝุ่นดำๆแบบนี้นะครับอันนี้คือทองนะ ส่วนที่เป็นทองนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็มาช่วยกันลุ้นนะครับว่าใครจะได้มากได้น้อยนะครับ ผมก็เอามาเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้คือบริเวณที่ทำนะครับ ก็จะเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะครับผม ทำในที่แออัดไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อีกอีก อย่างหนึ่งที่ทำทางเคมีนะครับ เนี่ยครับ หลังจาก รินน้ำออกนะครับ ก็จะใช้น้ำกรดกัดอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือใช้น้ำกรดกัดนะครับผม แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด ร่อนออกจนกว่ามันจะสะอาดที่สุดนะครับผม <coughs> อันนี้ก็ถือว่าใจเย็นนะครับ ในการทำ ใช้เวลาเกือบเป็นวันนะครับ ผมไม่ใช่ว่าทำแป๊บเดียวนะ อันนี้ผมพยายามตัดต่อให้มันสั้นที่สุดนะครับ ผมต้องใช้เสียงบันทึกนะครับ นี่ครับเอ่อถ้าท่านใดสนใจนะครับ ท่านใดที่อยากจะสกัดทองนะครับ คิดว่า มันมีทองจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาทำนะครับ ผม ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าต้องเป็นทองจริงๆนะครับ เนี่ยครับเขาก็ใส่ใส่ตัวนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็น น้ำยากัดทองนะครับ ผมผมก็ไม่ได้ถามเขานะแต่มันมีควันเหมือนน้ำกรดนะครับ ผมว่านี่ครับ ผมถ่ายไปด้วยไอไปด้วยนะครับ คือเขาก็จะแกว่งตัวนี้นะครับ ให้มัน ให้มันเหลือแต่ฝุ่นทองนะครับ เสร็จแล้วก็เขย่านะครับ ผมเขย่า เนี่ยครับ ก็จะเห็นเป็นส่วนที่เป็นดำๆนะครับ อันนั้นก็คือส่วนของทองนะครับ ผมอันนี้นะครับ เนี่ยครับ <coughs> เนี่ย มันกัดมาแล้วมันก็จะเป็นสีออกแดงๆนะครับเพื่อนๆคือมันจะไม่ไม่เหลืองนะ แต่ถ้าไปหลอมแล้วมันก็จะเหลืองนะครับ อันนี้อันนี้คือ คือขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้คือขั้นตอนกรองใส่ ใส่กระดาษทิชชู่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้ เนี่ยก็จะเทใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่เห็นด้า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 นล่างนี้ก็คือทองนะครับ ผมเป็นส่วนของทองนะครับ ที่สกัดมาได้แล้วนะครับ <coughs> หลังจากนั้นเขาก็จะมาแกว่งน้ำกรดนะครับ หลายๆรอบนะครับ หลายๆรอบนะครับ จนกว่าทองมันจะสูงนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ทองก็จะสูงขึ้นนะครับ ผม นะครับ
นะ
ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนการทำสุดท้ายนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะกรองใส่กระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็มาหลอมนะครับ หลอมโดยใช้แก๊สหลอมนะครับ อันนี้หลอมออกมาแล้วก็จะได้ทองคำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เรียกได้ว่าทองบริสุทธิ์นะครับ สวยสีสวยงามนะครับ วันนี้ผมทำมาได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับ ผมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เสียค่าทำไปประมาณ <coughs> หนึ่งพันบาทนะครับผม คือเขาจะเอาตามน้ำหนักทองนะครับ ขั้นต่ำก็ประมาณสองสามร้อยนะครับผม ก็ไม่แพงนะถือว่าถ้าเราได้เยอะก็คุ้มนะครับอันนี้ ท่านใดสนใจก็ขอเชิญนะครับ ร้านคุณวันนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าหน้าคลิปเลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับร้านนี้ถือว่า ทำดีมากนะครับแล้วก็ได้ทองมาคุ้มค่าครับผม คือที่อื่นผมเคยไปทำนะครับก็จะโดนโกงโดนอะไรไปบ้างนะครับ แต่เราก็รู้กันอยู่ว่าเออร้านร้านทำเกี่ยวกับพวกนี้เขาก็มีการ
แล้วบอกว่า ที่มาด้วยกันเนี่ยอายคนนี้ว่ะ
โอ
โก้งหรือว่ามีการเอาทองกันไปบ้างนะครับก็อย่าให้มันเยอะเกินนะครับก็ให้เราได้ส่วนที่เราได้บ้างนะครับอย่างนี้นะครับถือว่า
สุดยอดเลย ไม่เอาอะไรมาเนี่ยคน
คุ้มค่าครับก้อนใหญ่นะครับผม
ผมว่าเผาสองรอบสามรอบไป
จะไปคิดค่าแรงสองรอบอยู่เนี่ย
อืมต้องบวก ต้องบวกด้วย
บวกไม่ได้แล้วให้เขาแกเอาคิดแล้วแต่เขาแล้วกัน
อย่างนี้ต้องให้ทิปแล้วนะ เยอะอย่างนี้ต้องทิปแล้ว
โอ้
โอ้เยอะนะ ครับ
เมื่อกี้ผมบอกเขาอะไรนะสิบเก้าใช่ไหม
ยี่สิบโอ้ยี่สิบเอ็ด
โอ้
ยี่สิบเอ็ดกำครึ่งแล้วพดเบลตรงไหนมาเนี่ย
ไม่รู้ ในเก๊ะ
ทำอยู่ด้วยกัน
โอ้เอาเอา
อย่างนี้ต้อง